ตลาดหุ้นเองถือว่าเป็นอีเวนต์สำคัญเลยนะวันนี้ เมื่อวานนี้จริงๆมีตัวมาขัดตราทัพอยู่นิดนึงคือเรื่องเงินเฟ้ออเมริกา
ค่ะ
นะครับ เงินเฟ้ออเมริกาลงปุ๊บก็ช่วยอย่างน้อยก็ช่วยกดดัน ไม่ให้ตัวตลาดอเมริกาเนี่ยมี Impact อะไรกับตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปกดดันตัวญี่ปุ่นลงไปด้วยเมื่อเช้านี้เงินเยนก็อ่อนค่าลงไปนิดนึง ผลประชุมออกมาเนี่ยตอนนี้ทุกคนจับตาดูว่าเขาลดดอกเบี้ยคงขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วครับ 0.5 เป็น 0.75 แต่สิ่งที่ทุกคนอยากฟังคือ แล้วที่เขาเคยบอกว่าจะลดดอกเบี้ยอีก 2-3 ครั้งเนี่ยมันยัง hawkish เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเท่าเดิมนะครับ หรือยังไงเขาจะได้ทำตัวถูก เพราะว่าตอนนี้บางคนก็ยัง hold position ของตัวเองอยู่ unwind พวก carry trade อะไรพวกนี้ที่ออกมาเยอะๆเนี่ยก็ยังรอดูอยู่ว่าจะเอาต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะครับ รวมถึงนโยบายเกี่ยวเรื่อง ETF เรื่องอะไรต่างๆด้วยมันก็ผลประชุมครั้งนี้เดี๋ยวจะมีผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าเงินครับ ค่าเงินสินทรัพย์ที่ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับ พวกคริปโตหรือหุ้นเทคหรืออะไรพวกนี้จะอิงกับตัวนี้เยอะแต่ของไทยเองเนี่ยคงไม่ได้กระทบอะไรมากครับ เพราะว่าของเราจะโดนมาทางอ้อมมากกว่านะครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งคริปโตแล้วก็หุ้นเทคในช่วงที่ผ่านมาก็ปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ เขาถือว่าลงมาเพื่อรอรับข่าวนี้แล้วหรือเปล่าคะคุณมงคล
ใช่ครับ คือเผอิญผมว่ามันมีข่าวหลายตัวนะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าสินทรัพย์ทางการเงินแต่ละตัวเนี่ยมีประเด็นส่วนตัวกันทั้งนั้นเลย ไม่ได้ลงเพราะว่ามีข้อมูลด้านแมกโครเรื่องเดียวแล้วทุกคนไปลงพร้อมกันไม่ใช่ครับ อย่างคริปโตเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเรื่องของ MSCI นั่นแหละ ซึ่งยังไงก็ตามมันก็จะเจอสถานการณ์นี้ อาจจะยาวที่สุดเนี่ยไปจนถึงมกราคมกุมภาเลย แต่ถ้าเกิดเร็วที่สุดเนี่ยเดี๋ยวธันวาคมเนี่ยเขาปิด hearing เนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าคริปโตเองเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาจากตรงนี้ แล้วก็ส่วนข่าวโดยรวมก็มีโอกาสที่จะยังลงต่อนะครับ เพราะว่า room ในการขึ้นถ้าเราดูเนี่ยจริงๆนะระดับราคาปัจจุบันเนี่ยของอ่านง่ายๆครับบิตคอยน์เนี่ย
ค่ะ
85,000 เหรียญตอนนี้ถามว่ามี room ในการลงไหมมีครับยังมี room ในการลงอยู่ ยกเว้นอย่างเดียวครับที่ขึ้นไปเยอะๆแล้ว room ในการลงน้อยมากๆ คือทองคำครับเพราะทองคำตอนนี้กลายเป็นศูนย์รวมของจักรวาลแล้วครับเพราะว่าความเสี่ยงต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
พุ่งเข้าหาทองคำแม้ว่าเมื่อคืนเงินเฟ้อจะออกมาอ่อนลงไปนิดนึงเนี่ยมากดดันทองคำแต่ว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายทองคำก็มีโอกาสเดินหน้าต่อไปหาระดับ 4,500 เหรียญได้นะครับเป็นตัวเดียวครับตอนนี้ที่สินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นไทยล่ะคะคุณมงคลคะหลังจากการประชุมของแบงก์ชาติมีมติเอกฉันท์ในการลดดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าไม่ค่อยส่งผลบวกกับตลาดหุ้นไทยทั้งที่เราคิดว่าถ้าดอกเบี้ยลงตลาดหุ้นก็ควรจะขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณมงคล
ปกติกลไกดอกเบี้ยกับตลาดไทยหรือเศรษฐกิจไทยมันให้ผลน้อยมากๆครับในปัจจุบันทำไมถ้าเป็นการลดดอกเบี้ยบนสถานการณ์เศรษฐกิจปกติ มันช่วยลด cost ของธุรกิจ แล้วทำให้เขาอยากลงทุนมากขึ้น ผู้บริโภคอยากใช้จ่ายมากขึ้น แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ผู้บริโภคไม่ได้อยากใช้จ่ายเลย ให้คุณลดดอกเบี้ยเขาก็ไม่ได้อยากจะกู้เพิ่มไม่ได้อยากทำอะไรแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีกำลังซื้อตก หรือว่าภาคเอกชนเนี่ยก็เจอสถานการณ์รอบด้านก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการลดดอกเบี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเล็งผลไปที่คนภาระของคนที่กู้เงินมากกว่า มันไม่ได้เป็นการต่อยอดเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ Impact ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นเองนั้นก็อย่างที่เรียนนะตลาดหุ้นนั้นก็ลักษณะคิดแบบนั้นเหมือนกัน คือ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ทำไมกลุ่มแบงค์ไม่ลง ก็กลุ่มแบงค์ก็เป็นกลุ่มที่safe haven สุดๆ ในเวลานี้ Dividend Yield ก็สูง TTB ประกาศ มีการซื้อหุ้นคืน แล้วก็ทุกคนก็จะเล็งว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยว Payout จะปรับตัวสูงขึ้นสิ หลายๆแบงค์จะต้องแข่งกันไหม แบงค์ก็ดีมันเนี่ยเรื่องของกนง.เองเนี่ย positive ต่อตลาดหุ้นมันก็เลยไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่ยกเว้นกลุ่มธนาคารเท่านั้นเองมันผลประชุมกนง.เนี่ยแล้วยิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ามุมมองต่อเศรษฐกิจนะครับเขามีการปรับลด GDP ปีหน้าจาก 1.6 เป็น 1.5 แล้วก็โดยรวมๆเององค์ประกอบโดยรวมของ GDP เนี่ย ส่วนใหญ่เกือบ ทุกตัวเลย เป็นลบ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งด้วยนะครับว่าถ้าเกิดล่าช้าจะเป็นยังไงมันตอนนี้เสี่ยงของ GDP เราเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดเราไปดูในต่างประเทศเขาจะมีการบอกว่าประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ย GDP กำลังวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นสวนทางกับไทยครับไทยเรายังอยู่ที่เลข1อยู่เลยซึ่งเวลาดูที่เลข1เนี่ยมันสำคัญครับมันไม่ได้ดูว่าเราโตเท่าไหร่นะคนอื่นเขาเลขอะไรฮะ4บวก
ค่ะ
ไทยเนี่ย2นี่ก็ถือว่าไม่ค่อยดีแล้วนะแต่ถ้าเป็น1เนี่ย มันไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวเลขที่เป็น1เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราโตน้อยลงแต่มันตัวเลขนี้มันมีค่าตรงที่ว่าถ้า1เนี่ยไม่ค่อยดีอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ออกมาจากกนง.มันถึงไม่ต้องแปลกใจอะไรครับว่าทำไมผลประชุมกนง.ออกมาแล้วเนี่ยทำไมหุ้นถึงตก นะครับ
ค่ะประชุมกนง.เนี่ยนอกจากประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะยังไปพูดถึงเรื่องของเงินบาทอีกด้วยที่มีภาพของการแข็งค่าขึ้นมามากในช่วงนี้นะคะประเด็นเรื่องของเงินบาทก็มีการพูดถึงเรื่องของความพยายามในการจะบริหารจัดการยกระดับการเฝ้าติดตามแล้วก็การพูดถึงธุรกรรมของบรรดาผู้ค้าทองคำนะคะคุณมงคลประเมินเรื่องเงินบาทมีผลกระทบกับเศรษฐกิจผู้ส่งออกบริษัทในตลาดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ความพยายามในการจะดูแลส่วนที่เป็นธุรกรรมของกลุ่มผู้ค้าทองคำจะช่วยบาทได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า โอเค ตัว mechanism ของบาทเนี่ยวันนี้มันแข็งค่าขึ้นจากหลายตัวนะทองคำก็เป็นส่วนหนึ่งทองคำก็บอกแล้วว่าจะโทษว่าทองคำ ทุกออนซ์เนี่ยมันเป็นอะไรสแกมเมอร์ไม่ได้มันเป็น trade ปกติของไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วหลายปีแล้วนะครับ เรื่องบาทเองเนี่ย mechanism ของบาทเองก็ ช่วงนี้มีเงินพวก flow เข้ามาอย่าลืมครับว่าเรามีการลงทุนจากต่างประเทศเยอะขึ้น นะครับ demand for บาทเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องก็ปกติระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของบาทที่แข็งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นกลไกที่เรียกว่า speculate แบบเต็มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย แบงก์ชาติก็คงทำอะไรมากไม่ได้คุณอาจจะไปคุมทองบอกว่าผู้ค้าทองต้องรายงานอะไรแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูว่า ให้เวลาประมาณ2เดือนก็คือเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมว่าสิ่งที่ทำแบบนี้มันช่วยได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะช่วยได้นะครับเพราะว่ากลไกของเงินบาทเนี่ยมันมีส่วนอื่นเนี่ยประกอบอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการอันนี้ก็ถือว่าสำหรับผมเองเนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะเงินบาทที่แข็งแล้วเอาไม่ลงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อพวกส่งออกซึ่งตอนนี้เรากำลังไม่ค่อยดีอยู่นะครับตรงนี้ก็แอบดูว่ามันเป็นตัวแปรตัวหนึ่งครับจริงอยู่ครับเงินบาทแข็งเนี่ยมันทำให้ต่างชาติเองเนี่ยอาจจะเบามือในการขายหุ้นไทยแต่ในแง่ผลกระทบส่วนอื่นเนี่ยมันเยอะกว่าจากเรื่องส่งออกจากเรื่องคนไปกังวลว่าเดี๋ยวแบงก์ชาติจะมาคุมนู่นคุมนี่เนี่ยผมว่าอันนี้มันทำให้เป็นตัว ปัจจัยลบของตัวตลาดโดยเน็ตน่าจะเป็นปัจจัยลบของตลาดนะครับ
ค่ะแต่เมื่อวานนี้เราก็เห็นฝั่งของต่างชาติซื้อนะคะประมาณ 1,700 ล้านแล้วก็คือซื้อใน
ครับ
ฝั่งของตลาดบอนด์ด้วยนะคะเป็นผลบวกกับโฟลว์บ้างหรือเปล่าคะคุณมงคล
ครับ คือบวกครับที่ผมเรียนนะครับว่าพอบาทแข็งเนี่ยมันก็ทำให้มันมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วประเทศไทยต้องบอกก่อนครับว่า ความปลอดภัยในการเก็บเงินไว้เนี่ยมันอยู่ระดับหนึ่งที่ค่อนข้างดีเพราะค่าเงินเราอะมันแข็งส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปอยู่ในพันธบัตรนั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆหุ้นเนี่ยบางทีการที่เราผมจะบอกงี้ครับว่าเวลาเราเห็นหุ้นเนี่ยเป็น net buy net sell จริงๆแล้วมันคือก้อนรวมมันคือก้อนที่เราเห็นปลายทางแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะข้างในนะถ้าไปดูไส้ดีๆแล้วบางทีเราอาจจะเห็นนะว่าฝรั่งกลับมาซื้อหุ้นแบงก์ซื้อหุ้นแบงก์แต่จริงๆแบงก์เยอะด้วยแต่ว่าตัวเน็ตเนี่ยมันเห็นไม่เยอะอะไรอย่างนั้นหรือว่าเขาขายแต่เราก็เห็นไม่เยอะแต่อย่างไรก็ตามผมอาจจะอยากจะบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งที่ผมบอกครับว่าการที่เราเห็นเงินบาทแข็งเนี่ยมันช่วยบรรเทาหรือช่วยชะลอการลงของหุ้นได้แม้ว่าปัจจัยลบในประเทศเนี่ยมันจะกดดันอยู่หลายตัวก็ตามนะครับ
ค่ะส่วนถ้ามองข้ามไปสัปดาห์หน้านะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ก่อนที่จะปิดปี 2026 แล้วนะคะคุณมงคลมอง เทรนด์ของตลาดยังไงปัจจัยใหญ่ๆเราน่าจะรับรู้น่าจะผ่านไปหมดแล้วนะคะมีอะไรเหลือที่นักลงทุนต้องติดตามแล้วก็โทนของตลาดจะเป็นยังไงคะ
ครับปัจจัยสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศก็คงต้องดู เรื่องของยูเครนเพราะว่าคุณเซเลนสกี้น่าจะคุยกับยุโรป ในอีกวันสองวันนี้แหละ นะครับถ้ายุโรปตกลงรับแผนของคุณเซเลนสกี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นข่าวดีของตลาดโลกเลยนะอย่างน้อยก็จะกดดันเงินเฟ้อให้ลงไปอีกของอเมริกาเองก็คงต้องรอดูพวกตัวเลขรายงานพวก GDP จะรายงานหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับก็คือเป็นผลจาก BOJ ประชุมในวันนี้แหละ มันจะเป็นยังไงต่อนั้นต่างประเทศเองก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นปัจจัยที่เรียกว่ารอคอยแล้วก็ปัจจัยหลายตัวถามว่าผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เฉยๆจีนก็แอบดูดีขึ้นนะครับที่กังวลแล้วก็ที่ยังติดตามต่อก็คือเรื่องของไทยนั่นเองสถานการณ์กัมพูชาจะเป็นยังไงต่อสถานการณ์กัมพูชานั้นก็จะถูกโยงมาที่การเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์เลือกตั้งดีหรือเปล่าคนต้องประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงต่ออันนี้เป็นปัจจัยถ่วงตลาดแบบของจริงเลยครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจเองก็อย่างว่ากนง.ก็พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย impact ต่อเรื่องของสิ่งที่กนง.พูด ให้เห็นว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็คงสะท้อนไประดับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้สัปดาห์หน้าเราจะต้องกลับมาวนอยู่ที่ปัจจัยในประเทศ2ตัวนี้คือการเมืองเลือกตั้งแล้วก็สถานการณ์กัมพูชาเรื่องตัว Santa Rally หรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้คาดหวังมากด้วย เพราะว่าปัจจัยในโลกปีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนทุกปี มันไม่ได้อยู่บนจุดที่ปกติมันอยู่บนจุดที่ question mark หลายๆตัว ตัวแปรหลายตัวไม่สามารถเคลียร์ได้ ตอนนี้ด้วยเห็นไหมครับว่าที่ผมบอกอ่ะมีตัวแปรหลายตัวที่ยังค้างอยู่เลยเรื่องของคุณทรัมป์ก็ยังไม่ตัดสินอะไรหลายๆเรื่องมันเคลียร์มันไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเราจะเห็นแรลลี่ในช่วงของปลายปีเนี่ยยากส่วนพวกกองทุนต่างๆนานาประหยัดภาษีเนี่ย บนสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ปกติเม็ดเงินมันก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องของอีเวนต์เนี่ยหลายตัวโดยเฉพาะยิ่งของไทย นะครับแล้วก็คอยติดตามปัจจัยใหม่ๆผมคิดว่าเดี๋ยวดูครับมันก็มีปัจจัยใหม่ๆอะไรเข้ามาในตลาดทิ้งท้ายปีอีกนะครับ